สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสุภัสสิงห์อริยสิงห์ครับ
และดิฉันการ์ตูนสุกุลตามิสัทธาค่ะ พบกับเราสองคนในรายการสูงวัยวาไรตี้ค่ะ
รายการที่จะช่วยคุณออกแบบชีวิตก้าวสู่ smart life ไปด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทางช่อง ALTV หมายเลขสี่นะคะ หรือสามารถรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
วันนี้นะครับพบกับสาระความรู้มากมายนะครับในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจตลอด สามสิบ นาทีนี้ครับ
และสำหรับช่วง Feel Good นะคะ มาเริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับเจ้าสัตว์เลี้ยงแสนรู้สี่ขาค่ะ ที่รับรองว่าจะนำพาทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความสุขมาให้กับผู้สูงวัยอย่างแน่นอนค่ะ
และไปสัมผัสเสน่ห์การท่องเที่ยวในหน้าฝนต่อด้วยความรู้นวัตกรรมการรักษาโรคมะเร็งตับโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับและอีกหลากหลายเรื่องราวในสูงวัยวาไรตี้ครับ มาในช่วงนี้นะครับพูดถึงเรื่องสัตว์เลี้ยงน่ารักกันดีกว่านะครับคุณตูนปกติแล้วมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านหรือเปล่าฮะ
จริงๆแล้วอย่างน้องหมาน้องแมวนะชอบมากเลยอยากเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคนเดียวแต่ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงอย่างจริงจังเลยนะคะ
โอ้ใช้คำนี้ถูกต้องนะครับเป็นจริงเป็นจังนะครับการเลี้ยงสุนัขและแมวนะครับต้องเป็นจริงเป็นจังนะครับมีเวลาให้เขามีกิจกรรมร่วมกับเขาแล้วก็ฝึกฝนเขาด้วยนั่นเองครับ
สำหรับช่วง Feel Good ในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าสุนัขแสนรู้นะคะที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีและที่สำคัญนะคะยังเป็นเพื่อนคลายเหงาได้อย่างดีเลยค่ะ สุนัขสัตว์เลี้ยงที่ครองใจคนทั่วโลกได้ชื่อว่ามีความฉลาดแสนรู้เป็นอันดับต้นๆทำให้ผู้เป็นเจ้าของเกิดความรักความผูกพันเป็นเพื่อนคลายเหงาสำหรับผู้สูงวัยให้มีกิจกรรมทางกายมากขึ้นเติมสีสันให้กับชีวิตเพิ่มรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับทุกๆวัน
ตอนตอนตอนเอามาเลี้ยงนี่ไม่ได้ ไม่ได้ไปศึกษาข้อดีเท่าไหร่ เลี้ยงเพราะว่าลูกชายเขาเขาอยากได้ แต่แต่พอเลี้ยงแล้วก็จะพอรู้ว่ามีมีข้อดีก็คือเขา ค่อนข้างจะไม่ไม่สนแล้วก็เลี้ยงง่ายหลังจากฝึกแล้วเนี่ยพฤติกรรมเขาก็ดีขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าเราควรจะดูแลเขายังไงกิจกรรมก็คือเช้าเนี่ยตื่นต้องพาออกไปเดิน แล้วก็กลับมาก็ก็ กินอาหาร แล้วก็ก็พักผ่อนก็เล่นอะไร ตอนเย็นก็จะออกไปอีกรอบหนึ่งพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราต้องอุ้มเขาออกไปนอกบ้านเพื่อให้เขาไปถ่ายไปอะไรเขาก็จะทำทำธุระของเขาอะครับ แล้ว ก็เตรียมอาหารให้เขาแต่เรื่องอาหารในภรรยาผมจะเป็นคนทำให้คือเราก็จะมีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ฮะคือดูแลเขาเห็นเขาอายุยืนเงี้ยช่วงนี้ผมยังให้วิตามินเขากินเนี่ยแล้วเขาทำให้เขากินอาหารได้ถ่ายได้เงี้ยเราเราก็มีความสุขอย่างน้อยผมก็ มีกิจกรรมจะต้องทำฮะเช้าต้องตื่นจากเดิมที่ไม่ตื่นก็ต้องตื่นเย็นก็ต้องออกก็ทำให้ผมมีมีสิ่งที่ต้องทำแต่ละวันมากขึ้นซึ่งมันคงดีสำหรับผมด้วย
สองตัวนี้นะคะมันเป็นมัลทีสนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ ชื่อบุมบูม ตัวนี้เป็นตัวเมียชื่อแบมแบมค่ะ ลุยซน ขี้เล่น คือเขาเขาเกิดมาด้วยกัน เพราะฉะนั้นเขาจะแบบ ทั้งวันเขาก็จะเล่นกันนะคะ คือสองตัวนี้เราขังกรงไว้ในเวลานอนนะคะในบ้าน เพราะว่าที่บ้านมีอีกสองตัวที่อยู่ในบ้าน คือพ่อกับแม่เขาที่ที่เราเลี้ยงอิสระมาแล้ว ก็เลยแบบไม่อยากให้สี่ตัววิ่งวิ่งอยู่ในบ้าน ก็เลยเอาสองตัวนี้ใส่กรงเอาไว้ แล้วก็พอตอนเช้าเนี่ยเขาจะปลุกเพราะว่าเขาปวดฉี่ ประมาณตีสามตีห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะไม่ฉี่ในกรงก็ต้องเช้าก็ต้องแบบถ้าเขาเห่า แล้วก็เราก็ต้องเอาออกมาฉี่นอกบ้าน พอฉี่นอกบ้านเสร็จก็ก็ขังไว้ในคอกนอกบ้านนิดนึงเขาจะกินข้าวเช้าประมาณหกโมงอะค่ะ ปกติเนี่ยจะขังไว้ในจะมีคอกกั้นเล็กๆไว้ข้างนอกบ้านสำหรับสองตัวนี้นะคะพอจอดรถจอดรถยังไม่ถึงหน้าบ้านเลยสี่ตัวจะลุมเห่าเสียงลั่นลั่นบ้านนะคะคือเหมือนจำเสียงรถได้ แล้วพอจอดปั๊บไอ้สองคือพ่อกับแม่เนี่ยจะมายืนแบบตะกุยให้อุ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะพ่อแม่จะถูกปล่อยอิสระสองตัวนี้อยู่ในคอกก็คือยืนขึ้นมาเลยค่ะสองขาแล้วก็ตะกุยแล้วก็เห่าเรียกแต่ตอนนี้เริ่มบอกเขาว่าคอยเขาก็จะแบบ คือช่วงที่ฝึกกันนะคะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพอบอกว่าคอยคอยหน่อยนะเขาจะเริ่มสงบมากขึ้นคือเขาก็จะลดเสียงลงในสองตัวนี้นะคะแต่ถ้าให้คอยอยู่เฉยๆกับที่ไม่มีคอกเนี่ยอยู่ไม่ได้ ส่วนใหญ่ ก็ที่บ้านก็จะทำกับข้าวกินเองอะไรเงี้ยก็ทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็จะช่วยดูหมาให้ด้วยตอนที่เราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขารักมันนะคะเพียงแต่ว่าตอนแรกๆเขาจะบอกว่ามันเยอะให้เขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เขาก็จะชอบแต่เขาก็จะรักตัวนี้เยอะ จะชอบมากเขาจะแบบไอ้ตัวนี้มันจะแข็งแรงมากค่ะตัวใหญ่ ก็แบบจะชอบยืนสองให้จับยืนสองขาแล้วลอกแบบบุมบุมเพนกวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะแอนท้องพุงป่องๆหน่อย มันก็เหมือนมีมีตัวเล็กๆมาเดินรอบๆตัวค่ะแบบสี่ตัววนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็คือ รู้สึกว่าไม่ถ้าไม่มีเขาก็ไม่โอเคอ่ะไม่กล้าให้ใครอะไรอย่างเงี้ย คือแบบถ้าคิดว่าเออคนอื่นจะเอาไปก็รู้สึกว่าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
การได้เล่นได้สนุกสนานกับสัตว์เลี้ยงจะทำให้ผู้สูงวัยลดอายุของจิตใจตนเองลงทั้งยังช่วยเพิ่มทักษะทางกายมากขึ้น การได้สื่อสารกับสัตว์จะช่วยลดความเสี่ยงของสมองที่เสื่อมถอยลงไปในแต่ละวันได้ด้วยค่ะ
โอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ตูนเหรอคะ
โอ้ไม่ใช่ครับ เจ้าหมาแสนรู้นะฮะอ่ะน่ารักทั้งสองคนเลยก็ได้นะฮะ
โหคนเดียวแหมชมหน่อยก็ได้นะคะจะได้มีกำลังใจในการจัดรายการด้วยกันแต่ว่าเห็นความน่ารักของน้องหมาแล้วนะคะก็เห็นแล้วก็อยากเลี้ยงขึ้นมาเลยนะคุณเดียว
อ่าโอเคครับ ใช่ไหมครับผม
มันน่ารักจริงๆเลยเนาะ
ครับผมใช่ครับ แต่การเลี้ยงสุนัขแล้วก็แมวนะครับ ต้องมีเวลาให้เขาไม่ใช่แค่เวลานะ ต้องเตรียมตัวอย่างดีเลยกำลังทรัพย์ก็ต้องมี
อืม
อ้าวคุณลองคิดดูนะ เวลาที่เขาป่วยนะฮะ หรือว่าค่าใช้จ่ายเรื่องต่างๆมันมีนะ
จริงๆด้วยเนาะหากเราจะไปรับผิดชอบชีวิตอีกชีวิตหนึ่งนะคะเราก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตูนต้องกลับไปเตรียมตัวก่อนแล้วล่ะว่าเราจะพร้อมเลี้ยงน้องหมาน้องแมวจริงๆหรือเปล่าเนาะ
ใช่ครับ ในช่วงฝนตกบ่อยๆอย่างนี้นะฮะคุณตูนพอจะมีสถานที่เที่ยวที่ไหนที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่าฮะ
โอ้โหฝนตกแบบนี้นี่ดีเลยนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วมีสถานที่บางสถานที่นะคะที่เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวตอนหน้าฝนนะคะจะค้นพบเสน่ห์บางอย่างที่เรียกว่าชวนหลงไหลเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ขึ้นต้นมาแบบนี้แสดงว่าต้องมีที่ไหนฮะ
แน่นอนค่ะคุณเดียววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเมืองที่มีเสน่ห์น่าหลงไหลในหน้าฝนมากๆเลยนะคะรับรองว่าน่ารักเที่ยวไม่เบื่อแน่นอนเลยกับจังหวัดน่านค่ะวันนี้ค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมไปชมเสน่ห์น่านนะคะในหน้าฝนกับคลิปจากการท่องเที่ยว